เนาะ
ค่ะ บุญญารัตน์
บุญญาลักษณ์นะบวรสุวิวัฒน์ ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่ดินแปลงปกปักรักษาคุณโยมนะร่างกายกำลัง ดูแลก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่ดินแปลงจงปกปักรักษาคุณโยมนะทั้งคุณโยมนายธรรมวัฒน์ ธรรมพัฒน์
บวรสุ
บวรสุวิวัฒน์
ค่ะ
อายุกี่ปีนะ
เข้ามา
สี่
ค่ะ
สี่สิบแปดปีพอดี ไงขอให้มีอายุยืนยาวนานจากสี่สิบ แปดปีก็ขอให้ได้แปดสิบสี่ปีเลยนะไปมาได้ไปมาได้มาเป็นลูกบุญธรรมหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปง
สาธุค่ะ
จงปกปักรักษาคุ้มครองขอมีพลานามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญสาธุสาธุเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงนะองค์ศักดิ์ศรีขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษาคุ้มครองนะสาธุสาธุเนี่ยก็คุณโยมธรรมพัฒน์เนาะ
ค่ะนี่แหละค่ะที่ว่าค่ะหลานชาย
โอ้การโอ้ตอนนี้หลวงพ่ออินแปงสาธุสาธุ ยังไงก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงคุณโยมตรวจน้ำนะรับพรด้วยนะเห็นคุณโยมเมียบ้านก็ได้นะ
นี่แหละลูก ให้กับพี่พี่ด้วย
อันนี้ก็ได้ มีมีมีน้ำมีน้ำ
พี่กับหนูด้วยกัน
นี่ค่ะ
โอ้สาธุสาธุต่อวันต่อเดือนปีนะต่อตั้งแต่ปีนี้ไปเลยจนถึงแปดสิบ
หนูไปต่อมือพี่ มือพี่
สี่ปี
สาธุเจ้าค่ะ
สาธุสาธุ
ก็อยากให้เป็นลูกพระเจ้าใหญ่จะได้คุ้มครองปกป้องเจ้าค่ะ
สาธุสาธุพ่อจะถือไปวิหารด้วยตอนที่ทำวัดสวดมนต์สาธุสาธุ
ค่ะ โอ้ค่ะกราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถาสพีติโย วิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันเตอายุวันโนสุขัง ภะลังสาธุสาธุ